ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็แวะมาดูสวนเรานะครับ ตอนนี้เราก็ปลูกหญ้านะครับได้ ห้า เดือนแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับว่า หญ้าของเราเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับ ที่เห็นข้างหน้านี้ก็จะเป็น หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนรกจักรพรรดิและก็เนเปียปากช่องนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องสาวเราไปยืนเทียบนะครับ ว่าต้นสูงขนาดไหนหนูลองไปยืนดู นี่นะครับ ต้นก็ ประมาณถึงประมาณอกผมแล้วนะครับนี่นะครับ แถบนี้ก็จะเป็น หญ้าหวานอิสราเอลหมดเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็มีหลายคนสอบถามมานะครับ เรื่องท่อนพันธุ์นะครับ เราจะใช้เวลาตัดประมาณอีกสามเดือนนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มเป็นข้อแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ผมจะให้ดูนะครับเนี่ยฮะ เริ่มเป็นข้อ ขึ้นมาจากนี้นะครับนี่ครับ ตอนนี้ หญ้าเราเนี่ยครับเริ่มเป็นข้อแล้วนะครับ จากพื้นดินนะครับนี่ จะให้เราดูทั้งหมดนะครับนี่นะครับ เราใช้พื้นที่ปลูกประมาณ สองไร่กว่านะครับอาจจะไม่เต็มสามไร่นะครับเพราะมีด้านล่างด้วยนะครับด้านนี้ นี่นะครับผม วันนี้เราก็มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านล่างนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้อาจจะไหม้นิดหนึ่งด้วยว่าเราเปิดน้ำนะครับแล้วก็ช่วงฝนตกนะครับน้ำแช่นะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะเป็นสีใบแบบถูกแผดเผานิดนึงนะครับ นี่นะครับ ก็หายเหนื่อยนะครับเพราะว่า ฤดูทำนาที่ผ่านมานะครับ เราไม่ประสบปัญหา ขาดแคลนหญ้าให้ วัวให้ควายเรากินแล้วนะครับผมเพราะว่าเรามีหญ้าแปลงนี้นั่นเองนะครับผม การเกี่ยวก็ไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับถ้าเราเกี่ยวบนคันนาแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ก็ค่อนข้างจะใช้ เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามันชันด้วยแล้วก็ต้องเกร็งนะครับคนเกี่ยวก็อาจจะแบบ ลำบากนิดนึงนะครับแต่พอเรามา เกี่ยวในแปลงหญ้าของเราเองนะครับผมตามช่องนี้นะครับ เราก็จะใช้เครื่องตัดได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นทางพื้นเรียบนั่นเองนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำเรานะครับที่พักจาก นี้นะครับแล้วก็ตรงที่เราเห็นนะครับระยะห่างประมาณสองเมตรนั่นก็คืออ้อยคั้นน้ำนะครับผมสุพรรณห้าสิบนะครับ ส่วนเขียวๆด้านนู้นนะครับเราก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราก็กำลังแพลนนะครับว่าเราจะเอามัน หวานญี่ปุ่นนะครับมาลงบริเวณนี้นะครับผม นี่นะครับ หรือไม่งั้นเราก็อาจจะเอาไปลงข้างล่างนะครับผมเราก็รอเราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผมให้ที่มันแล้ง ให้ที่มันแห้งนะครับ ประมาณหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยมาปลูกกัน เพราะว่าไม่งั้นถ้าเรามาปลูกแบบแฉะๆแบบนี้นะครับเนี่ยครับยังเห็นมีน้ำอยู่เลยนะครับ มันก็จะทำให้ ต้นมันของเรานะครับ ตายได้นะครับ เน่าเสียนะครับผมครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ห้า เดือนผ่านไปของไร่นาฟาร์มสเตย์นะครับผม นี่นะครับ